สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเบ็ญจวรรณ จาบกุล อายุ 54 ปี มีอาชีพเป็นแม่บ้านค่ะ หลังจากที่เราได้เข้ารับการอบรมในโครงการสร้างและพัฒนาผู้นำอาชีพในระดับหมู่บ้านแล้วนะคะ เราก็ได้นำโครงการเพาะเห็ดนางฟ้ามาเพาะเห็ดนางฟ้าในครอบครัวของเรา ขั้นตอนแรกนะคะ โดยการเริ่มต้นโดยการสร้างโรงเรือนค่ะ แล้วก็ทำการ จัดการชั้นวางเห็ดของเรานะคะ แล้วแต่สภาพว่าเราจะทำการจัดวางแบบใด 5-7 วันนะคะ เห็ดก็จะออกดอก โดยเราก็ต้องทำการดูแลโดย รดน้ำหรือว่าปรับความชื้นให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม เพื่อให้เห็ดออกดอกได้อะค่ะ ก็จะเป็น ลักษณะที่การเก็บดอกได้ก็คือเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ก็ใหญ่กว่าฝาเอ็มหน่อยนึง เราก็จะทำการเก็บดอก พยายามรักษาความชื้นให้อยู่ในอุณหภูมิที่ ประมาณไม่เกิน 25 ค่ะ ถ้าเกิน 25 ก็เต็มที่ก็ 30 ถ้านอกจากนั้นเห็ดอาจจะเหี่ยวหรือว่าได้รับความเสียหายคือเขาเหี่ยวแล้วก็ไม่เจริญเติบโต หลังจากที่เราเก็บดอกแล้วนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดหน้าก้อนเพื่อให้หน้าก้อนเขาพร้อมที่จะออกช่อใหม่ได้ ถ้าเกิดว่าหน้าก้อนอาจจะมีขาเห็ดหรืออะไรหลงเหลืออยู่ ช่อใหม่เขาก็ไม่สามารถที่จะแทงออกมาได้ค่ะ อาจจะทำให้ ผลผลิตครั้งต่อไปอาจจะไม่ได้ผลหรือว่าได้คุณภาพน้อยลงจำนวนน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับ ศัตรูพืชก็คือเชื้อราค่ะ เชื้อราอาจจะมีราเขียวราดำราส้มแล้วแต่สภาพภูมิอากาศค่ะ เราทำการปลูกเห็ด โดยที่ไร้สารเคมีนะคะ เราก็จะเอาก้อนเห็ดก้อนนั้นออก ไปทำการเผาทิ้งหรือว่า เอาไปตากแดดเพื่อจะทำปุ๋ยเนี่ยค่ะ เราจะไม่ใช้สารเคมีเพื่อจะมาฆ่าเชื้อหรือว่ามาทำอะไรในโรงของเรา เพราะว่าเราปลูกเห็ดอินทรีย์ ส่วนในเรื่องของการตลาดนะคะ เราก็มีการจัดจำหน่ายในโรงงานนะคะ ก็คือมี ญาติทำงานในโรงงานเขาก็มีออเดอร์มา แล้วก็มีแม่ค้าที่ต้นนาต้นตาลน่ะเขาก็จะรับเองที่บ้าน แล้วก็หมู่บ้านข้างเคียงค่ะสำหรับรายได้ต่อเดือนนะคะ เราก็จะมีรายได้ประมาณ 12,000 บาทต่อเดือนค่ะ ความสำเร็จในการเพาะเห็ดนางฟ้านะคะ โดยตามหลักแล้วตัวดิฉันเองเป็นแม่บ้าน ได้มีการเพาะเห็ดนางฟ้านี้เป็นอาชีพเสริม เพื่อลดค่าใช้จ่ายแบ่งเบาภาระในครอบครัวค่ะ ทางครัวเรือนของเราก็มีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้ทราบรายรับรายจ่ายประจำครัวเรือนของเรา ก็มีการออมนะคะ โดยการฝากเข้ากับธนาคารเป็นประจำ ทางครอบครัวของเราก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เสมอ เช่น การปลูกต้นไม้ การทำขนม และการทำอาหาร สมาชิกในครัวเรือนของเรามีการรักใคร่ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ากระทำรุนแรงต่อกัน ทางครัวเรือนของเราได้เป็นสมาชิกฌาปนกิจของหมู่บ้าน เรามีป้ายชื่อครัวเรือน ครัวเรือนของเรานะคะ ก็มีการจัดคัดแยกขยะนะคะ เช่น ขยะทั่วไปก็จะมีพวกถุงพลาสติก เปลือกลูกอม แล้วก็ขยะรีไซเคิลนะคะ ก็จะเป็นขวดพลาสติกกล่องนม ขยะอินทรีย์ก็จะเป็นพวกเศษอาหาร เศษใบไม้แห้งนะคะ ส่วนขยะอันตรายนี่ก็คือพวกถ่านแบตเตอรี่ หรือว่า กระป๋องยาฆ่าแมลง เนี่ยค่ะ เป็นการจัดการแยกขยะของครัวเรือนของเรา ทางครัวเรือนของเราได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านอยู่เสมอ เช่น การทำความสะอาดหมู่บ้าน ทางครัวเรือนของเราไม่มีการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และไม่มีการกู้เงินนอกระบบ